สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tommy Sloth นะครับ ในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ทางวง CGM48 ได้เปิดการแสดง First Performance ของเพลง eien Pressure ผูกพันนิรันดร์ออกมา และหลังจากนั้นก็ได้ปล่อย MV เป็นที่เรียบร้อยแล้วทาง YouTube จะเห็นได้ว่าวง CGM48 ได้ทยอยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์จนเกือบหมดแล้ว โดยปกติเพลงหลักที่เป็นอัลบั้มจะไม่ค่อยได้อัพรูปโปรไฟล์ใน Facebook และ IG สักเท่าไหร่ในวง BNK48 แต่หลังจากที่ BNK48 ปล่อยเพลง วรตะ People ออกมาทำให้มีการอัพรูปโปรไฟล์ขึ้นมา และต่อด้วยเพลง eien pressure ผูกพันนิรันดร์และหลังจากการจัดอันดับรูปโปรไฟล์ของแต่ละคลิปในช่อง Tommy Sloth ของผมนะครับ ถือว่ามียอดวิวที่สูงกำลังดีเลยทีเดียว ในรอบนี้ผมก็จะทำจัดอันดับรูปโปรไฟล์อีกเช่นเคย แต่จะไม่อยู่ในรายการ Tommy Podcast อีกต่อไป แต่จะไปอยู่ในการจัดอันดับอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาจัดอันดับยอดไลค์รูปโปรไฟล์ เมมเบอร์ CGM48 อัลบั้มชุดที่ 1 eien Pressure ผูกพันนิรันดร์ใน Facebook ย้ำนะครับใน Facebook เพราะ IG จะอัพรูปเป็นโพสต์นะครับ ซึ่งเมมเบอร์ไม่ได้บังคับลงกันหมดทุกคนอยู่แล้ว เมมเบอร์ทั้งหมดนี้จะมีใครติดอันดับไหนกันบ้าง ไปชมกันได้เลยครับเอาละครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาจัดอันดับนะครับ ในคลิปนี้จะไม่มีน้องฟ้าใส และเซนเตอร์เพลง eien Pressure อย่างน้องแชมพู เพราะ2คนนี้ไม่ได้อัพรูปโปรไฟล์ใน Facebook แต่อัพรูปโปรไฟล์ใน IG ส่วนน้องพิมพ์ที่อัพรูปมาแล้วก็จริง แต่นั่นเป็นโพสต์ครับ ไม่ใช่รูปโปรไฟล์ ผมขออนุญาตไม่นับเพื่อความยุติธรรมนะครับ และคลิปนี้ผมรวบรวมข้อมูลในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 และในคลิปนี้ผมได้เก็บข้อมูลยอดไลค์ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่เมมเบอร์แต่ละคนอัพรูปโปรไฟล์นะครับ อันดับที่ 22 เจดา มีคนกดไลค์ 474 ไลค์ อันดับที่ 21 นีน่า มีคนกดไลค์ 2,543 ไลค์ อันดับที่ 20 ลาติน มีคนกดไลค์ 2,750 ไลค์ อันดับที่ 19 เคียร่า มีคนกดไลค์ 2,999 ไลค์ อันดับที่ 18 นิชา มีคนกดไลค์ 3,718 ไลค์ อันดับที่ 17 เหมย มีคนกดไลค์ 3,947 ไลค์ อันดับที่ 16 พัน มีคนกดไลค์ 4,410 ไลค์ อันดับที่ 15 มิว มีคนกดไลค์ 4,771 ไลค์ อันดับที่ 14 ปิ๊ง มีคนกดไลค์ 6,089 ไลค์ อันดับที่ 13 มีน มีคนกดไลค์ 6,293 ไลค์ อันดับที่ 12 เจเจ มีคนกดไลค์ 6,339 ไลค์ อันดับที่ 11 ออม มีคนกดไลค์ 7,010 ไลค์ อันดับที่ 10 มามิง มีคนกดไลค์ 8,320 ไลค์ อันดับที่ 9 ปริมะ มีคนกดไลค์ 8,687 ไลค์ อันดับที่ 8 ไข่หวาน มีคนกดไลค์ 9,199 ไลค์ อันดับที่ 7 ปีโป้ มีคนกดไลค์ 9,323 ไลค์ อันดับที่ 6 แองเจิล มีคนกดไลค์ 9,381 ไลค์ อันดับที่ 5 ฟอร์จูน มีคนกดไลค์ 9,769 ไลค์ อันดับที่ 4 คณิง มีคนกดไลค์ 12,256 ไลค์ อันดับที่ 3 นีนี่ มีคนกดไลค์ 13,005 ไลค์ อันดับที่ 2 อิสรินะ มีคนกดไลค์ 13,379 ไลค์ อันดับ 1 สิตา มีคนกดไลค์ 13,271 ไลค์ จบไปแล้วกับการจัดอันดับยอดไลค์รูปโปรไฟล์ เมมเบอร์ CGM48 อัลบั้มชุดที่ 1 eien Pressure ผูกพันนิรันดร์ใน Facebook ทุกคนชอบรูปโปรไฟล์ เมมเบอร์ CGM48 คนไหนในอัลบั้มชุดที่ 1 บ้างครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใคร เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยครับ ในวันนี้ Tommy Sloth มี Facebook Fanpage ก็ไปตามกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ แล้วก็มีช่องทาง TikTok ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ